เออ
แต่ว่าผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
เออ
ไม่รู้สิก็ เรื่อยๆอย่างนี้แหละ
คือเหมือนช่วงเนี้ยพี่พีชบอกว่าเออได้ออกมาทำงานแบบคือเหมือนเหมือนจะเริ่มกลับมาปกติเริ่มมาทำงานเริ่มอะไรเงี้ยแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ก็ยังงงๆบ้างนะเพราะมันไม่เจอคนมานานมันก็แบบเราก็ปรับไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเออกลับมาถ่ายเยอะช่วงหลังอะไรเงี้ยก็
อ่า
เริ่มออกจากบ้านมากขึ้นก็เออดีเหมือนกัน
เอาเรียกว่าความกลัวความระแวงของเรามันยังมีอยู่ไหมเพราะว่าช่วงว่าวงการบันเทิงมันก็ไม่ได้นิ่งอ่ะ
ผมแบบยอมรับสภาพได้แล้วว่ามันก็ต้องอยู่อย่างนี้แต่ก่อนก็จะแบบนอยๆนิดนึงจะแบบ จะดีเหรอวะที่เราจะต้องเจอกันเยอะๆแล้วเราจะถอดหน้ากากอยู่ด้วยกันมันจะโอเคใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็สุดท้ายมันก็
อ่า
ถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็อยู่ในในโลกแบบว่ายุคใหม่ไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าเป็นก็เป็น
เออ
ช่างมันเถอะนึกออกปะคือหมายถึงว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วอะเราแค่ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้ ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าการอ่าเคยใช้การระมัดระวังตัวแทนอะไรอย่างนี้
ใช่ก็พยายามเรียกว่าดูแลตัวเองอ่ะเราก็ต้องไม่ไปเสี่ยงมาก ก็รับผิดชอบต่อสังคมแหละถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงก็ เราก็จะแจ้ง
ไม่ใช่ว่าที่สดใสขึ้นเนี่ยเพราะว่าหัวใจเราสดใสด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็จะเป็นอย่างนี้นะผมก็สดใสดีอยู่แล้วก็อย่างนี้เรื่อยๆอยู่
เอ อ เออต้องเอาพูดพี่พี่พูดย้อนไปก่อนดีกว่าคือก่อนหน้านี้อ่าที่พีทออกมาบอกว่าเออเขาเรียกว่าความรักเออความรักอันนี้ไปอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกว่าเหมือนมาให้กำลังใจเราว่าแบบว่าเฮ้ยอยากให้แบบอยากให้เราสดใสด้วยความรักขึ้นอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยรุ่นนี้ผ่านมาเยอะแล้วสดใสมันก็ดี
เออ เขาบอกว่าเธอเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่า
ครับ
move on ตัวเองเร็วมาก
หัวใจเป็นใยเหล็ก
เออ
<laughs>
คือเราว่ามีประสบการณ์มาเยอะกับเรื่องความรัก
เออ
ก็เยอะนะใช่ใช่ใช่แต่ผมว่าก็เหมือนทุกคนแหละทุกคนก็มีประสบการณ์ก็เราก็เข้มแข็งขึ้นดี
ค่ะ
แต่
แล้วตอนนี้มี
ไม่ทำไงเลยฮะอยู่ไปเฉยๆเดี๋ยวมันก็ดีเอง
เออ
ก็ปกติอะผมว่ามันก็เหมือนทุกๆเรื่องอะเวลาเราแบบ เวลาเราผ่านไปได้มันก็โอเค
จริงๆเราเคยพูดเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมพี่แบบอยากรู้ดวงเราไม่เคยฮะ
ไม่เคยเลยใช่
ไม่โอ้ไม่เคยดูเรื่องเรื่องเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะแบบ
กลัวถ้าดูแล้วไม่ดีแน่นอยเหมือนกันนะ นึกออกปะคือแบบถ้าดูแล้วเขาแบบเฮ้ย
เออ
คุณจะไม่เจอความรักอีกนานก็ไม่โอเค
บางทีเขาอาจจะบอกไงว่าเดี๋ยวจะไปเจอความรักช่วงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้กะเวลาถูกไง
ผมว่ามันก็เรา อย่าไปแบบคือผมว่าพอรู้เรื่องดวงมากบางคนก็จะแบบ ไม่ได้ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ
อืม
เราก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยผมว่ายึดติดกับอะไรมากไปมันก็อาจจะไม่ดี แล้วกลัวตัวเองว่าดูน่าจะเป็นคนแบบนั้นเลย
อ่า
ก็เลยแบบว่าตัดปัญหาดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้
คือกลัวคำตอบ
จากตรงนี้ขออีกภาพหนึ่งนะครับนักแสดงทุกท่านเชิญที่ครับกลับนิดนึงเราเชิญฝนกลับบ้านไปแล้วนะครับ
ถ้าอย่างอย่างรักครั้งใหม่อย่างเงี้ยถ้าเราจะมีเรามองไว้ว่ายังไงบ้างอะพี่
ไม่มองอะไรเลย
แล้วก็บรรดาซอมบี้ก็จะมา
ก็
ว่าเออ
ถ่ายรูปพร้อมกันกับ
คือมาก็มา
ใช่
พี่ๆทุกคน
ก็จะดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีอะผมว่ามันแบบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป อันเชิญฝน
เลิกคาดหวังไปแล้วอะผมว่าคาดหวังไปไม่มีประโยชน์คือเวลาคาดหวังเนี่ย
พี่ฝนธนสุนทรไปแล้วครับ เชิญหน้า backdrop ครับพี่ป๊อปเชิญ
ถ้า มันได้ตามที่เราคาดหวังเราก็จะแค่รู้สึกเฉยๆนึกออกปะคือเหมือนแบบพอเราไปคาดหวังเยอะเราก็ไป
อืม
รู้สึกว่าอ้าวมันก็ตาม
เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนยกเพดานมัน มันสูงเกินไป มันก็มันก็ไม่แฟร์กับทุกคน
ค่อยๆลุ้นดีกว่า
ใช่ ครับ
ตอนนี้มีเข้ามาบ้างหรือยังคะ
ครับ
ตอนนี้มีเข้ามา
มีมีไหม
ไม่บอก
เออ เลือกเปิดใจไหมล่ะเอาจริงๆเออ
ไม่บอกให้ไปตื่นเต้นเอง เรื่องนี้บอกไปเดี๋ยวบอกไปมันก็ไม่สนุกดิพี่มีไม่มีเนี่ย
เออก็รอ
แสดงว่ายังเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะว่าคนไหนดี
ไม่บอก เก็บไว้บ้างมีเรื่องส่วนตัวบ้าง
เออ
ครับ
ก็คือให้ลุ้นไปก่อน
ให้ให้สนุกในการหาเอาแล้วกันว่ามีหรือไม่มี
จะได้ตามตามกันใช่ไหมเออ
เชิญครับถ่ายภาพคู่กันนะครับรวมกันด้านนี้เลย
เราเริ่มมองเรื่องอนาคตไว้ไหมเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบใกล้เลขสามแล้วเนาะ
พี่ป๊อป
อีกปีเดียวก็เลขสามคือผมมองแค่ว่า
มา
มองแค่ว่า
เรียนเชิญพี่นพครับเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับ
เราอยากทำงานอะไรมากกว่าเราอยากในอายุเท่านี้เท่านี้เราอยากเราอยาก ทำสิ่งไหนมากกว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบเออมันไม่จำเป็นว่าชีวิตเรา จะต้องมีความรักถึงจะอยู่ได้นึกออกปะเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ได้แต่งงานก็เยอะแยะหลายๆคนก็อยู่ด้วยตัวเองคนเดียวก็ก็มีเป็นปกติอะผมว่ามันก็
มาให้ชื่นใจแล้วก็ไปแล้ว
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอย่างเราเรามองไว้เอออย่างพอเลขสามแล้วเรามองอะไรในอนาคตของเราไว้บ้างอะชีวิตว่าอยากทำอะไรอยากอะไร
มีมีมีเราก็มีเป้าหมายของตัวเองแหละว่าแบบเออเราอยากทำงานได้ระดับไหนเราอยาก มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมอะไรเงี้ยก็มี แต่ขอไม่เล่าเหมือนกันเก็บไว้เป็นความลับบ้างเหมือนกัน
เอาไว้ตามตามงานหน้า
ให้เราดู
เอาไว้ค่อยเก็บไว้ถามเรา
เสร็จแล้วด้านในนะครับ
<laughs>
ถามตอนบ่ายได้ปะ
<laughs>
พี่พีท
อุบอิบไว้บ้างครับ
สาวๆหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเออสเปคพี่เปลี่ยนไปไหมแบบอยากจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เรียนเชิญผู้กำกับของเราด้วยนะครับพี่คิมครับเรียนเชิญ
ผม ผมเป็นคนไม่เคยแบบว่าจะต้อง
พี่บอยต้องอยู่แล้วครับ
fix ว่าคนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นึกออกปะคือแบบว่ามัน
พี่บอยนี่คือตัวพ่อของแผนกนะฮะ
ผมว่ามีสเปคไปแล้วมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไรอะ
ไม่ได้ตามตรงที่เราที่เราตั้งใจ
ใช่แล้วผมว่าเราไปเราไปจำกัดค่าคนด้วยแบบว่า
ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก
คุณค่าพื้นฐานที่เราอยากได้ไม่ได้แต่ละคนมีความแบบว่าดีในแบบของตัวเองแต่ละคนแตกต่างในแบบของตัวเองผมว่าเราเปิดใจเราก็จะเจออะไรที่แปลกใหม่
ก็เน้นความเออเข้าหากันเข้ากันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าได้สเปคก็จะได้คนเดิมอ่ะเหมือนจะเป็นร่างสองร่างสามก๊อปปี้แปะไปเรื่อยๆแล้วแบบแล้วทำไมเลิกกันตั้งแต่แรก
อ่า เออ
สาวๆดี เอ็ม เข้ามาได้เลยไหมคะตอนนี้
ครับ
สาวๆ ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยไหมคะตอนนี้
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ
เออ
เออ